สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำท่าจีน จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ วันนี้มาเที่ยวที่วัดนางสาวครับ จะพามาชมความสวยงามของพระอุโบสถ เป็นโบสถ์มหาอุดนะฮะ เป็นลายรดน้ำนะ เดี๋ยวพาไปชมนะฮะ วันนี้ฝนตกด้วยครับ มีคนมาให้อาหารปลาเยอะเลยนะครับ ที่ริมแม่น้ำท่าจีนนะฮะนี่
ผมได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีวัดนางสาวอยู่ในการท่องเที่ยวครั้งนี้ด้วย เพื่อจะไปชมโบสถ์มหาอุดที่มีความสวยงามแปลกตาอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย เพราะภายในประดับจิตรกรรมลายรดน้ำไว้อย่างสวยงามครับ ผมเดินทางไปถึงในวันที่ฝนตกตลอดทั้งวัน แต่ก็ยังเห็นผู้คนเดินทางมาท่องเที่ยวกันอยู่พอสมควรครับ เพราะเป็นวัดที่นิยมของนักท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาคร วัดนางสาวตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร มีความโดดเด่นของโบสถ์มหาอุด แม้โดยรวมจะมีสภาพที่ใหม่ทั้งหลัง เพราะผ่านการบูรณะแล้ว แต่ก็เห็นถึงสถาปัตยกรรมที่มีการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยมีลักษณะฐานแอ่นคล้ายโค้งเรือสำเภา ภายในอุโบสถประดับจิตรกรรมลายรดน้ำ น่าจะทำขึ้นใหม่ในคราวบูรณะปีพุทธศักราช 2528 ภายในประดิษฐานพระประธานขนานนามว่าหลวงพ่อมหาอุด ผนังด้านนอกประดับประติมากรรมนูนต่ำโดยรอบทั้ง 4 ด้าน และอธิบายเรื่องราวในชาดกตอนหนึ่งเรื่อง พระมหาชนกชาดก ซึ่งเป็นชาติหนึ่งในการบำเพ็ญเพียรบารมีของพระโพธิสัตว์ เมื่อครั้งที่พระมหาชนกล่องเรือกลางมหาสมุทรแล้วเกิดพายุจนเรืออับปาง ต้องอดทนว่ายน้ำ7 วัน 7 คืน จนได้พบนางมณีเมขลาที่เข้ามาช่วยเหลือ ประติมากรรมนี้คงสร้างขึ้นในคราวบูรณะอุโบสถหลังนี้เช่นกัน วัดนางสาวไม่พบประวัติบันทึกการสร้างนะครับ ปรากฏเพียงตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่า เมื่อครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาเกิดศึกสงคราม ฝ่ายชายถูกเกณฑ์ไปรบ เหลือเพียงสตรี เด็กและคนชราที่ต้องไปหลบซ่อนในวัดร้างแห่งหนึ่ง และมีสตรีพี่น้องคู่หนึ่งได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าพระประธานไว้ว่า หากมีชีวิตรอด จะทำการบูรณะวัดแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ เมื่อสงครามสงบลง ทั้งสองพี่น้องรอดชีวิตสมคำอธิษฐาน ฝ่ายพี่เห็นว่าวัดร้างแห่งนี้มีความทรุดโทรมหนักเกินจะบูรณะ จึงได้สร้างวัดขึ้นมาใหม่ชื่อว่า วัดกกเตย ซึ่งปัจจุบันไม่มีวัดแห่งนี้แล้ว เล่ากันว่ากลายเป็นวัดที่สาบสูญลงแม่น้ำไปแล้วครับ ส่วนน้องสาวได้ทำตามคำอธิษฐานโดยการบูรณะอุโบสถขึ้นมาใหม่ และให้นามว่าวัดพรหมจารีราม ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดน้องสาว และวัดนางสาวในเวลาต่อมา บรรยากาศวัดนางสาวเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่มีบรรยากาศดี ติดริมแม่น้ำท่าจีน มีร้านค้ามากมาย อีกทั้งมีฝูงปลาจำนวนมาก จึงเป็นวัดที่ได้รับการนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวชมโบราณสถาน กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซื้อของฝากและให้อาหารปลา ถ้ามีโอกาสเดินทางมาถึงสมุทรสาคร ลองแวะเที่ยวชมกันนะครับ